อารมณ์อุเบกขา อารมณ์มุทิตาเพื่อจะมาชโลมชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเราเองนี่เด้ แต่พวกเรามันหายาก หาไม่ค่อยเจอ เอาอารมณ์มุทิตายินดีในตัวเองนี่ไหม อุเบกขาในตัวเองนี่ไหม เอามาวางไว้กับชีวิตความเป็นอยู่ในความรู้สึกเจ้าของนำเนี่ยไหม บ่แม่นอุเบกขาผู้อื่นเด้นี่ ผู้อื่นมันเป็นทีหลัง จริงๆแล้วมันเกิดเมตตากับเจ้าของ กรุณาตัวเอง มุทิตายินดีในตัวเองนี่ไหม คำว่าพรหมวิหารเจ้าของได้เสวยก่อนหมู่เด้ แล้วเมื่อเสวยแล้วมันล้นแก้วล้นภาชนะ จั่งหลั่งไหลไปหาคนนั้นคนนี้ได้ความหมายนะ มันเป็นอย่างนั้น แต่คนเราเนี่ยมีแต่จะไปอุเบกขาคนอื่น กรุณาคนอื่น เมตตาคนอื่น แต่ขาดเมตตาตนเด้ ทำไมอหังสุขิโตโหมิ ก็คือเมตตาตนนี่เลย อหังสุขิโตโหมินะ เมตตาตนนี่ไหม ความหมาย อหัง ที่เขาเมตตานะไหม อหังสุขิโตโหมินะ เมตตาตนก่อน อะไรก็ตามเริ่มจากตนซะก่อน ความหมายนะ ก็เลยอยากให้พวกเรารู้รสธรรมะ คือเอามาเลี้ยงเจ้าของนี่ซะก่อนเบื้องต้น เราอย่าเป็นทัพพีในแกง หรือว่ามดแดงเฝ้ามะม่วง ความดีให้เรานี่แหละเสวยเองก่อน อย่างตัวอาจารย์เสวย อาจารย์อิ่ม แล้วมันล้นจากภาชนะ ล้นจากหัวใจแล้วหลั่งไหลเข้าไปสู่ญาติพี่น้องวงศ์วานลูกหลาน